รังผึ้งนะคะ มีผึ้งมาเกาะรังเต็มเลยอยู่บนต้นโพ ดูสิ รังใหญ่มากเลย โอ้โห บินกัน ทำรังเพิ่งจะทำรังได้ไม่นานนะคะเนี่ย มาเกาะต้นโพ ดูสิ โอ้โห เต็มเลย รังผึ้ง บินนะโห บินใหญ่เลย ทำรังกันตัวเล็กๆ ผึ้ง โอ้ ยื่นมากิ่งหนึ่งกิ่งเดียวเท่านั้นที่เกาะอยู่ ดูสิ กิ่งนี้ใหญ่มากนะ รังใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย บินวนไปวนมา ผึ้งงาน หาน้ำหวาน โอ้ว้าว นกบินผ่าน นกไม่กลัวผึ้งเหรอจ๊ะ บินผ่าน โอ้โห เพิ่งจะตัดแต่งกิ่งต้นโพนี้ไปเองนะคะ แป๊บเดียวผึ้งก็มาทำรัง ข้างล่างนี่ ต้นโพต้นนี้ใหญ่มากนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆว่า ต้นโพใหญ่ขนาดไหน นี่ซูม ต้นโพใหญ่มากนะคะเนี่ย ดูสิคะ เห็นไหม ต้นโพใหญ่มาก เนี่ยอยู่บนยอดเลย ต้นโพอยู่บนยอดเลย มาทำรังได้ไม่นาน โดยตรงนี้จะชัดหน่อย ชัดมากนี่ ตรงนี้ชัดมาก เพราะว่า สามารถ ขยายให้ดูแบบเห็นแจ่มแจ่ม เห็นรังผึ้งแจ่มแจ่ม พินดู บินวนไปวนมาใหญ่เลยตามรัง วนรอบรัง โอ้โห นกบินผ่านตัดหน้าเลย โอ้โห ผึ้งตัว รังใหญ่มาก นะคะ